ครับไปดูในส่วนของสำนักงานเขตกันบ้างนะครับไปดูกันว่าวันนี้แต่ละเขตมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างนะฮะไปเริ่มต้นกันที่สำนักงานเขตราษฎร์บูรณะนะครับก็ได้มีการเฝ้าระวังคุณภาพอาหารเขตราษฎร์บูรณะโดยฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ดำเนินการตรวจเฝ้าระวังคุณภาพอาหารสนับสนุนกิจกรรมตามโครงการกรุงเทพเมืองอาหารปลอดภัยเพื่อนำไปตรวจสอบหาสารเคมีปนเปื้อนในอาหารและได้มีการเก็บตัวอย่างภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารเพื่อนำไปตรวจสอบหาเชื้อแบคทีเรียเพื่อความสะอาดปลอดภัยถูกสุขอนามัยเป็นไปตามหลักสุขาภิบาลสนับสนุนกิจกรรมตามโครงการกรุงเทพเมืองอาหารปลอดภัยณสถานที่จำหน่ายอาหารร้านออยอาหารตามสั่งถนนประชาอุทิศแขวงราษฎร์บูรณะณสถานที่จำหน่ายอาหารร้านกิตติซีฟู้ดประชาอุทิศ27แขวงราษฎร์บูรณะ ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มสาขาประชาอุทิศ27แขวงราษฎร์บูรณะและก็ที่บริษัท CPO จำกัดมหาชนหรือว่า 7-Eleven สาขาประชาอุทิศ27แขวงราษฎร์บูรณะครับ